เครื่อง print tag ข้างในจะเป็นอย่างนี้ เนี่ย สายชาร์จมีคู่มือ แอปมา ปึ๊บปึ๊บ กระดาษปริ้นมา3กล่อง วิธีการใส่กระดาษเขาบอกว่าให้ หงายตัวคิด ชึบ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  ครับ วิธีการใช้งานนะครับ ก็เข้าไปที่ Play Store ดาวน์โหลดแอป ของ แอป ตัวนี้ครับ นี่ ดาวน์โหลดแล้วติดตั้งให้เรียบร้อยครับ รับ standby แล้วก็ เชื่อมต่อผ่านบลูทูธค้นหา จะขึ้นเป็นตัวรหัสระบบจะให้จับคู่อุปกรณ์ โอเค เรียบร้อย หลังจากเชื่อมต่อผ่านแอปเรียบร้อยแล้ว สถานะมันจะขึ้นจากไฟกระพริบเป็นไฟหยุดนิ่งครับ standby พร้อมใช้งานครับ แล้วเขาเข้าไป ออกแบบที่ในแอปได้เลยครับ เลือก template กัน จะทำเป็น tag สำหรับแขวนแหวนนะครับ เลือกไปที่ Jewelry เป็นไซส์ 76 คูณ 30 template ได้แล้วทีนี้จะใส่ข้อความนะครับ หลังจากได้ template แล้วเราก็เลือกตรงที่ text นะครับผม แล้วก็เข้าไปแก้ไขโดยที่ดับคลิกหนึ่งทีคลิก double click นะครับ แล้วก็เข้าไป แก้ไขข้อความตรงนี้นะครับ ตรงนี้ผมจะใส่ เป็น180 หยวน 180 หยวนอะไรเงี้ยครับ ก็จะใส่หยวน หาตัวหยวนไม่เจอ ขนาด
ใกล้สุดคือกวางโจวนะ